อันนี้คืออุ๋งอุ๋งเลยนะ เพื่อได้อุ๋งอุ๋งอ่ะ ชอบอุ๋งอุ๋งอ่ะมันนิ่ม ไปนู่นแล้ว อุ๋งอุ๋งน่ารักพี่แต่อุ๋งอุ๋งไหมอ่ะ หนูชอบอุ๋งอุ๋ง อันนี้ก็อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งมันจะนิ่มๆหน่อย กลับมาได้แล้วพี่หนุ่มกลับมาแล้วกลับมากับความเมา พี่นิทานทานข้าวยังคะ
ถ้ามันได้มันสวย แต่ราคา
อุ้ยอยากได้ อันเนี้ยเหรอ มันเหมือนตั้งโชว์ปะ
อยากได้เป็นชุดเลยอ่ะ มันมีเป็นชุดนี่ไง มันซื้อ
ใช่อุ๋งอุ๋ง คือเขาว่าพี่นิทาน แดนแห่งเจ้าหญิง
นี่อยู่นี่
โอ้โหซื้อให้ไปล้าน8ตัวแล้ว แต่น่ารักจริงนะ เอเรียล เอเรียล ใช่ผู้หญิงเกิน มันก็จะเป็นผู้หญิง ฮะ มีความเป็นผู้หญิงอะไรเบอร์นั้นน้องหนูไม่ใช่ผู้หญิงหน่อยๆอ่ะแล้วหนูก็จะ feel หล่อหน่อยๆแล้วหนูจะเตะบอล หนูเตะบอล เพราะนางเป็นผู้หญิงอะ นางเป็นผู้หญิงไง แต่น้อง หนูไม่ใช่ผู้หญิงไง องค์ดำก็มาแล้วใช่ใช่ เพราะหนูไม่ใช่ feel ผู้หญิง หนูจะเป็นผู้ชายเตะบอล เข้าใจไหม เพราะหนูเป็นผู้ชายเตะบอล มีกระเป๋าเอเรียลด้วย น้องหนูก็จะเป็นเจ้าหญิงอยู่แล้วนี่ ถามหน่อยน้องหนูเคยมีเจ้าหญิงไหม น้องหนูไม่ใช่ feel เจ้าหญิง ทำไมน้องหนูต้องมีเจ้าหญิง นี่ไง
โอ้ยอยากได้ อยากได้อายุ
ฮะ
แต่ว่ากระเป๋าเอเลี่ยน
พี่ท็อป กระเป๋าอะ
ปากกา
ปากกาเหรอน่ารักจังเลย
นี่เดี๋ยวมอจะมาซื้อ220 บาท
อันนี้ปากกาน่ารักอะเอาปากกาไหม
ยูอยากได้ เอาปากกาเอาอยากได้ทุกอย่าง
เอาปากกาไปช่วยตัวเองแน่เลยอะ เอาปากกาไปช่วยตัวเองชัวร์เลย คนอะไรเอาปากกาไปช่วยตัวเอง ฮ่า สงสารเขานะคะ ไป คิดได้ไง แน่นอนเอาปากกาไปช่วยตัวเอง แน่นอนเลย ไปหนูก็อยากได้ปากกามันน่ารักดีให้หนูเอาให้ชัวร์ เอาปากกาไปช่วยตัวเองค่ะ ไหนปกหมาไหน ปกหมา ปกหมาเอาปากกาไปช่วยตัวเอง ปากกาน่ารักไหม แต่หน้าตามันดูนี่นะ อ้อน วางอ้อน ผ้าพับไว้เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้ เหมือนผ้าพับไว้ไหม มีกระเป๋า Star Wars ด้วย น่ารักจังเลยอ่ะ หนูชอบอะไรแบบอย่างเงี้ยนะมีดาบ Star Wars อะไรแบบเนี้ย เอลโม มินเนี่ยน ชอบอะไรอย่างเงี้ย หนูจะไม่ชอบอะไรเบลๆเลยหน่อย เอานี้ไหม
เอา
ไป
นี้
บอกตังมา
ทุกคนซื้อจ้า
หนูจะไปแล้วนะ
อะไร
อันนี้ค่ะ
มีการไหมคะ
มี
บอกเบอร์ได้
ค่ะหนูจะไปแล้วนะ เอ้ยไม่ต้องใช้เมมการ์ดแล้วค่ะไม่ได้เอา น้องหนูไม่ตามใจเลย น้องหนูเป็นคนที่ชอบตามใจนี่นะ
这是没法退，
ถ้าหนูแบตจะหมดแล้วหนูกดชิงช่องจัง เดี๋ยวหนูไปชิงช่องก่อนนะ มีเป็ดอาบน้ำด้วย เฮ้ยอันนี้น่ารักจังเลย นีน่าชอบเป็ดอะ น้องนีน่า น้องนีน่า อะไรเบบีพี่นิทานแจ๋ น้องนีน่าชอบเป็ด น้องหนูอ่ะ ชอบซื้อเป็ดให้หมาหน้าคิดถึงหมาหน้าอีกแล้วหนูต้องรีบกลับไปหาหมาหน้าก่อน
อะไรอ่ะ
อ่ะไป
ยูไม่อยากได้
ไป มันแตกแบบนี้ จริง